นี่เป็นอูนิ
เป็นไง
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดข่าว subscribe ด้วยนะคะ กดติดตามเพจนี้นะคะ
วันนี้นะคะเรามาที่ซูชิมั้ยนะคะ เป็นซูชิแอนด์บาร์สาขาเชียงรายนะคะ นี่นะคะพิกัดจะอยู่ตรงข้ามกับร้านข้าวต้มมีนาเนี่ยนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันเลย
ราเมงต้มยำหรือราเมงโชยุ หรือข้าวไก่หมู แล้วมีปีกินอะไร
นี่นะคะ
เธอเลือกยัง จะได้
เป็นเมนูของทางร้านนะคะ
หืม ข้าวแซลมอนยามะ ข้าวหน้าหมูชาบู หมูส่งไปก่อนก็ได้
นี่นะคะ
กิน แล้วดูดิ
สาวกแซลมอนนะคะ มาแล้วข้าวหน้าแซลมอน แล้วคนนี้มีแซลมอนไม่กินไข่ปลา คนนี้กินไข่ปลาไม่กินแซลมอน อันนี้เป็นเกี๊ยวซ่านะคะแล้วนี่
ของใต้กับ ของใต้กับพี่ตอนรวมกันเท่าของปีปีอะ
หมู นี่เป็นอูนิ
เป็นไง
เป็นไงตอน
อันนี้เป็นสลัดนะคะ
โตเกียวสลัด
โตเกียวสลัด นี่เป็นซูชิเป๋าฮื้อนะคะ นี่เป็นซูชิเนื้อโคขุนนะคะ
จะเอาเขี่ยไข่ กุ้งออก ก็กินไปเลยไม่สุด
นี่นะคะ
อยากกินแซลมอนเป็นชิ้นด้วยอ่ะ
อัน อันนี้ต้าพยายามทำข้าว ข้าวคลุก หน้าไข่ปลานะคะ
อร่อยไหม คลุกอีกนิดหน่อย ถ้าต้องคลุกอีกนิดหน่อย
อืม ชอบกินเบอร์นี้เลยเหรอ
ถ้าคลุกอีกนิดหน่อย เมนูใหม่ข้าวคลุก อะไรนะ
ข้าวคลุกไข่ปลา
ไข่มอนเอ้ยไข่กุ้ง
ไข่กุ้ง
ข้าวคลุกไข่กุ้ง
เมื่อกี้ไม่อิ่มนะคะ
โอ้
ตอนสั่งเพิ่มอีกสองคำ
ชิ้นใหญ่
ชิ้นใหญ่
ขอบคุณที่แบบเป็น โห น่าใช้มือดีกว่า
มือเลยมือเลยลูก
มือเลยเหรอ ข้าวก็ร้อนนะ ถ้าข้าวร้อนเหรอ ไม่ร้อนนี่ ไม่ร้อน ร้อนแน่นอน โอ้ยเออร้อน ถ้าใครชอบกิน ซูชิก็อย่าลืมมาร้านนี้นะคะ
ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม
กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย